สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์อยากจะบอกว่าดีใจกับปิ๋มด้วยจริงๆนะครับ ที่พิสูจน์ฝีมือให้โค้ชซาริเย่เห็นในความสามารถของตัวเอง ซึ่งพิสูจน์ให้โค้ชเห็นแบบเยี่ยมเลยครับ ด้วยการทำคะแนนสูงสุด ยี่สิบห้า แต้มในแมตช์เปิดลีกเลกสอง ก่อนหน้านี้เราจะเห็นบิ๋มไม่ค่อยได้ลง อาจจะด้วยปัจจัยใดๆก็แล้วแต่ แต่เมื่อมาลีกสอง ระเบิดฟอร์มได้สุดปังจริงๆ แบบนี้แมตช์หน้าคงได้เห็นบิ๋มลงตัวจริงอีกแน่นอน ครบเครื่องทั้งตบและรับแบบนี้ มาดูความเห็นแฟนๆวอลเลย์กันเลยครับ ว่าจะพูดว่าอย่างไรกันบ้าง คนแรกบอกว่าขุดเก่งมาก ขุดได้ทุกลูกจนคนตีท้อสุดยอดมาก ถัดมาบอกว่าบอบอขุดได้เก่งมาก ลงได้ทุกตำแหน่งหัวเสาสามเมตร เซตบอลลิฟเยี่ยม ถัดมาบอกว่าทีมชาติไทยได้ลิฟเพิ่มอีกคนแล้วค่ะ น้องบุ๋มบิ๋มรับขุดทุกลูก ถัดมาบอกว่าวันนี้บุ๋มบิ๋มมาครบมาก โค้ชต้องแก้ระบบทีม การเซตตบติดบล็อกก็เซตให้ตลอด แถมเซตต่ำอีก ถัดมาบอกว่าบิ๋มเปิดบอลได้ทุกลูก เหนียวมากๆ ลิฟตัวจริงเลยนะ ถัดมาบอกว่าหนักเหนียวกว่าเดิมครบเครื่องมาก ถัดมาบอกว่าทั้งบุ๋มบิ๋มและเพียวตบหนักขึ้นมาก เทคตัวสูงขึ้นเล่นดีมาก และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่าเมื่อคืนสุดยอดมากเลยนะ สู้กับต่างชาติตัวสูงสูงได้สบาย เกมรุกเกมรับก็ทำได้หมดสุดปังมากๆ